เฮ้ยคลิปนี้แตกหมื่นอีกแล้วเหรอ มาดิครับ โอ้โห จังหวะนี้แปดร้อย คูณ คูณเท่าไหร่ เฮ้ยพันคูณเก้าไอ้เหี้ย อ่ะก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยแล้วกันนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมตัวตึงนักปั่นนะครับ วันนี้นะครับเราอยู่กับค่าย พี จี กันอีกแล้วนะครับ กับเกมนี้เลยนะครับ อะไรนะ Garuda Gems นะครับผมอัญมณีการูด้านะครับ ไม่รู้มันเป็นยังไง มันอยู่ที่ไหนไม่รู้วะ ไปกดเข้าไปดูกัน มา วันนี้ทุนห้าสิบบาท จะปั้นรอดป่าวเนี่ย ลองดูแล้วกัน bet ห้าบาทไปเลยนะครับผม อ่ะ ก่อนที่เราจะไปเล่นกันนะครับ ก็ฝากกดไลค์ กด subscribe นะครับ กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปด้วยแล้วกัน เดี๋ยวมาดูกันว่าทุนห้าสิบบาท รอดไหมวันนี้ ไปดูกัน let's go เอ้ย จังหวะนี้ อย่าบอกนะ ปั่นทีเดียวเข้าฟรีเกมเรียบร้อย เฮียโคตรเอาอะคนดู เฮ้ย ของจริงว่ะ let's go ฟรีเกม bet ห้าบาทเป็นยังไง เฮ้ย อย่าบอกนะฟรีในฟรี เอาหน่อยเพื่อนจัดไปเลย ฟรีในฟรีไป ฟรีในฟรี ฟรีในฟรี อีกตัวเดียว อีกตัวเดียว เลยเฉยเลยเวเน่ เฮ้ย เกิน เฮ้ย มาดีดอกนี้ตัวแพงสี่ร้อยห้าสิบ และยังไงบวกไปหนึ่งร้อย เฮียคูณหก โอ้โห เฮียห้าร้อยห้าสิบคูณหกคนดู สามพันสาม เฮีย โคตรเอาอ่ะ อือคูณเก้าได้ไหม คูณเก้าได้ไหม ขอวายอีกสองตัวเพื่อน เออวายอีกสองตัวครับ รู้เรื่องฮะ อือยี่สิบห้าบาท คูณเก้าไปจังหวะนี้ สองร้อยยี่สิบห้าบาท นี่แค่ bet ห้าบาทนะคุณดู โอ้โห และสปินสุดท้าย เจ็ดสิบห้าบาท โอ้โห คูณเก้าไป หกร้อยเจ็ดสิบห้าบาทครับผม โอ้โห แล้วจบกันไป เฮียโคตรโหดอะ โอ้โห สี่พันสองร้อยบาทครับผม นี่แค่ bet ห้าบาทนะคุณดู มา bet สามสิบแม่งเลยนะครับ กำไรสามพันกว่าบาทอะสี่พันอะ ทุนห้าสิบบาทเองอะ เชื่อโคตรเอาอะ ทุนห้าสิบบาทอะ แม่งโคตรโหดเลยวะ มา bet สามสิบครับ เกลือไป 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 เฮ้ย เกลือไปหรือเปล่า ฮัลโหล เกลือไปหรือเปล่า เฮ้ย จังหวะนี้ยังไง เกลือหลายรอบแล้ว เอาหน่อยเพื่อน เอาหน่อยเพื่อน นี่ยังวะ รอบสองว่ายังไง รอบสองว่ายังไง เรียบร้อย <laughs> กูบอกได้แล้ววันนี้ <laughs> ยังไงสามตัวเวนเอ้ย จะสี่ตัวก็ไม่สี่ตัวเนาะ <coughs> มาดิ เบ็ดสามสิบ ทุนห้าสิบบาทครับคุณดู ชึบ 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 ตัวคูณ แม่งไม่มีตัวคูณนะคุณดู โอ้โห อะไรวะ ตัวคูณเพื่อน สวยคูณสามมาแล้ว เหลืออีกห้า เหลืออีกสี่ free spin จะหมดแล้วยังไม่บวกเลย เฮ้ยเพิ่งจะได้สามร้อยคุณดู เอาดิคูณหก เฮ้ย เหลืออีกสอง free spin คุณดู เกิน เจ็ดสิบห้าคูณหก เฮ้ย ได้สี่ร้อยห้าสิบ spin สุดท้าย อีหยังวะ spin นี้เกลือเฉยเลยอะคุณดู bet สามสิบได้หกร้อยเจ็ดสิบห้าบาท โอ้โห มา bet ห้าสิบแล้วกันคุณดูแม่งเกลือจัดเลย ทุนห้าสิบบาทนะครับผม เฮ้ย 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 เกลือไปนะ เกลือไปนะ จังหวะนี้อีกตัวเดียวเพื่อน อีกตัวเดียว อีกตัวเดียวเพื่อน โอเค ช่วยพี่ช่วย มาดูรอบนี้ไม่ว่าจะเกลือหรือเปล่านะคุณดูสิบ free spin นะฮะ ไปเลย ขอวายสามตัวเลยเพื่อน ตัวเดียวฮะ นั่นแหละสวย เจ็ดร้อยห้าสิบคูณสามเชี่ยสองพันสองร้อยห้าสิบบาทครับคุณดู นี่ก็ spin แรกนะ นี่ก็ spin แรกนะ เหลืออีกเจ็ดนะครับ มาดิ โอ้โห เจ็ดสิบห้าบาทคูณสามไปก่อน สองร้อย อืม เกลือ เกลือ คูณหก ยังไงดอกนี้ห้าร้อยคูณหกมึงเอ้ยสามพัน มาดิ เฮียสามพันนะคนดู เฮ้ยคลิปนี้แตกหมื่นอีกแล้วเหรอ มาดิครับ โอ้โหจังหวะนี้แปดร้อย คูณคูณเท่าไหร่ เฮ้ยพันคูณเก้าไอ้เหี้ยเก้าพันกว่า เก้าพันสี่ร้อยห้าสิบคนดู เฮ้ยแตกหมื่นอีกแล้ว เชี่ยคนเอาคนดูสปินสุดท้ายยังไงครับ หมื่นห้าไป โอ้โหจะหมื่นห้าก็ไม่หมื่นห้าแม่งเอ้ย สิบ free spin ครับผมจัดไปที่หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อยยี่สิบห้าบาทครับผมทุนห้าสิบบาทครับ โคตรเฮงอ่ะคุณดู โอ้โห เหลือเชื่อฮะ อ่ะโอเคนะครับบวกมาได้ขนาดนี้ก็ถือว่าบุญหัวเลยนะครับผม อ่ะคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับใครที่ชอบ ฝากกดไลค์กด subscribe นะครับกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปด้วยแล้วกันนะครับส่วนคลิปหน้านะครับจะเป็นเกมไหนก็ฝากติดตามมาด้วยแล้วกันนะครับคลิปนี้ก็ขอตัวไปก่อนแล้วกันนะครับ ได้แล้วก็ต้องรู้จักเลิกนะครับเล่นอย่างมีสตินะครับผมโอเคขอตัวลาไปก่อนแล้วกันคลิปนี้สวัสดี